นะครับ ก็จะเห็นวิว ฝั่งข้างนี้เป็นฝั่งสกลนะเอ้ยฝั่งอุดรนะครับ เราอยู่ตรงคือตรงขอบของสกลนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ครับ ก็อ้วนสไตล์นะครับ ก็จะพา น้องอ้วนมาเที่ยววัดวัดป่าถ้ำพวงนะครับ หรือวัดพระอาจารย์วันนะครับ ชื่อเป็นทางการคือวัดอภัยดำรงธรรมนะครับ ก็ สถานวัดนี้ก็มี สถานที่ทางพุทธประวัติพุทธประวัตินะครับ อ่าเขาเรียกอะไรสี่ตำบลอะ พุทธสังเวชสักอย่างนี่แหละสี่ตำบล นี่ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ของพระอาจารย์วันนะครับ ก็จะเข้าไปดู ประวัติของท่านนะครับ โดยคร่าวๆนะครับไป
พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์วันอุตตโม สร้างเป็นรูปทรงจัตุรมุขสองชั้น ประดับด้วยหินอ่อนทั้งหลัง เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะก็จะจัดแสดงเกี่ยวกับภาพวาดแล้วก็ภาพถ่ายของพระอาจารย์วัน รวมไปถึงชีวประวัตินะคะ ของพระอาจารย์วันนะคะ แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของพระอาจารย์นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินทางไปที่สังเวชนียสถานจุดที่หนึ่งกันนะคะ
นี่ครับเราก็ มาถึงแล้วนะครับ ก็ ที่แรกนะครับตำบลที่หนึ่งเขาเรียก ก็ เจดีย์ สิริมหามายานะครับ ก็เป็น ที่ประสูติของพระพุทธเจ้านะครับ ก็เป็นบิดาเออเป็นมารดานะครับ ของพระเจ้าที่ให้กำเนิดนะครับไปครับดูข้างในครับ
สังเวชนียสถานสี่ตำบล อันประกอบด้วย หนึ่ง สถานที่ที่พระพุทธเจ้าประสูติ คืออุทยานลุมพินี สอง สถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ คือที่ควงไม้โพพุทธคยา สาม สถานที่ที่แสดงปฐมเทศนา คือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี สี่ สถานที่ที่เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน คือ สาละวโนทยาน เมืองกุสินารา โดยสังเวชนียสถานทั้งสี่นี้ได้ถูกจำลองมาจากประเทศอินเดีย และมีแห่งเดียวในภาคอีสานค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือจุดแรกนะคะ ก็คือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าประสูติค่ะ นั่นก็คืออุทยานลุมพินีนะคะ ซึ่งด้านในนะคะก็จะจัด แสดงจำลองเกี่ยวกับเหตุการณ์การประสูติของพระพุทธเจ้านะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดที่สองนะคะ ก็คือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะ นั่นก็คือที่ควงไม้โพพุทธคยานะคะ ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือพระเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นรัตนตรัยเจดีย์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะนี่ก็เป็นจุดที่สามนะคะ ก็คือสถานที่ที่แสดงประถมเทศนานะคะ นั่นก็คือป่าอิสิปตนมฤคทายวันค่ะ แขวงเมืองพาราณสี ค่ะ ตรงนี้ก็คือจุดที่สี่นะคะ ก็คือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานนะคะ นั่นก็คือที่สารวโนทยานนะคะ เมืองกุสินาราค่ะ
ครับผมก็วันนี้ก็ พอดีห้าโมงครับก็ได้เวลาปิด ปิดทำการของวัดนะครับก็ มาจุดสุดท้ายครับก็เรียก ผาดงกอนะครับก็จะเห็นวิว ฝั่งข้างนี้เป็นฝั่งสกลนะเอ้ยฝั่งอุดรนะครับเราอยู่ตรงคือตรงขอบของสกลนะครับ ซึ่งก็เป็นอยู่เทือกเขา ภูพานนะครับอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับจุดนี้เขาเรียกว่าจุดหอดูดาวนะครับนั่นหอดาวตรงนู้น อืมแผนไป นั่นคือหอหอส่องดาวเขาเรียกนะครับ นะครับก็ตรงนี้ผาดงก่อนะครับเป็นจุดที่สูงที่สุด ของภูลูกนี้นะครับ ก็จะมองเห็นนะครับอันนั้นภูอ่างซอ อันนั้นวัดหลวงปู่เหรียญนะครับ วัดถ้ำสุมนทา ที่เราไปครั้งก่อนนะครับ นั่นคืออุดรนี่คือสกลนะครับ ล่างเป็นนภานะครับ นี่เราจอดบนนภาเลยนะครับ <laughs> โอเค